ผมไม่ใช่หมอ หัวข้อ การนอนน้อยมีผลต่อไขมันในเลือดได้อย่างไร คุณอาจเคยได้ยินว่าการนอนน้อยส่งผลเสียต่อร่างกาย เช่นอ้วนขึ้นหงุดหงิดง่าย หรือภาวะซึมเศร้า แต่รู้หรือไม่ว่าการนอนไม่พอก็สามารถทำให้ไขมันในเลือดพุ่งสูง ซึ่งเป็นภัยเงียบที่คอยคืบคลานเข้าสุขภาพของคุณ โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว ทำไมการนอนน้อยถึงกระทบไขมันในเลือด ฮอร์โมนแปรปรวน การนอนไม่พอทำให้ฮอร์โมนเลปติน ควบคุมความอิ่ม ลดลง และเกรลิน กระตุ้นความหิว เพิ่มขึ้น กินจุบจิบมากขึ้น อินซูลินดื้อ นอนไม่พอทำให้เซลล์ตอบสนองต่ออินซูลินได้ไม่ดี น้ำตาลในเลือดสูงทำให้ตับผลิตไขมันใหม่เพิ่ม คอร์ติซอลสูง กระตุ้นตับให้สร้างไขมันเลว LDL และเก็บสะสมไขมันทรานส์ HDL ลด ไขมันดีลดลงทำให้ไขมันเลวสะสมง่ายขึ้น ระบบเผาผลาญช้าลง พลังงานที่รับไม่ถูกเผาผลาญหมด กลายเป็นไขมันสะสมในร่างกาย ภัยเงียบจากการนอนน้อย 1. ไขมันในเลือดสูงโดยไม่รู้ตัว แม้ร่างกายยังไม่ส่งสัญญาณ แต่ไขมันเลว LDL และไตรกลีเซอไรด์กำลังสะสมอย่างเงียบๆ 2. โรคหัวใจและหลอดเลือด เสี่ยงโรคหัวใจขาดเลือด ความดันสูง เส้นเลือดอุดตันไปเรื่อยๆ 3. ตับไขมันและดื้อต่ออินซูลิน Prediabetes การนอนน้อยบินตรงไปสู่ความเสี่ยงเบาหวาน และไขมันพอกตับ 4. เบาหวานชนิดที่ 2 อินซูลินดื้อต่อเนื่องสะสม จนร่างกายไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้เอง 5. ระบบภูมิคุ้มกันทำงานน้อยลง ไขมันสูง อักเสบเรื้อรัง ร่างกายอ่อนแอลง กลุ่มคนที่เสี่ยงมาก คนที่นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อคืน พนักงานกะ shift nurse นักขับรถ ผู้ป่วยนอนไม่หลับจากความเครียด พ่อแม่มือใหม่ที่ตื่นกลางคืนบ่อย วิธีลดความเสี่ยง ลดไขมันด้วยการนอนให้พอ นอนให้ได้ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน จัดตารางนอนไว้ตายตัว ละเว้นจอมือถือก่อนนอน 1 ชั่วโมง สร้างกิจกรรมผ่อนคลายก่อนนอน อ่านหนังสือ ฟังเพลงเบาๆ หลีกเลี่ยงคาเฟอีนและน้ำตาลหลัง 18 นาฬิกาเป็นต้นไป หากมีปัญหานอนไม่หลับ ปรึกษาแพทย์ได้เลย สรุปส่งท้าย เมื่อนอนน้อย ภัยเงียบจะกัดกินสุขภาพของเราอย่างช้าๆ จากภายใน เริ่มนอนให้มีคุณภาพ เพื่อหยุดการเพิ่มไขมันในเลือด ก่อนที่โรคจะขยายมากจนเกินแก้ไข แคปชั่น ภาษาง่ายๆ ชวนแชร์ นอนน้อยเท่ากับไขมันพุ่ง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย เพราะบางครั้งแค่แชร์คลิปเดียว ก็อาจช่วยให้ใครบางคนรอดพ้นจากโรคร้ายได้ และถ้าอยากได้ข้อมูลสุขภาพดีๆ แบบเข้าใจง่ายเหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง กดติดตามช่อง ผมไม่ใช่หมอไว้เลยครับ เจอกันคลิปหน้า บอกเพื่อนด้วยนะ